สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้ขึ้นไปเชียงใหม่นะครับ จะพาไปเที่ยวที่พระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงผมจะพาขึ้นไป กินข้าวที่บ้านเม่กำปอง และลงมาเที่ยวที่ประตูท่าแพนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ และก็ไม่พูดเยอะนะครับ ไปเที่ยวกันเลย ครับ ตรงนี้เราสามารถขอพรได้นะครับโดย
ด้านหน้า
โดยเราบนท่านไว้ก็ได้นะครับ เป็นพวง มะลินะครับ กี่พวงก็ได้นะครับผม แล้วก็พอเราขอพรท่านได้หนึ่งข้อ ถ้าได้สมปรารถนา เราก็กลับมาแก้บนท่านนะครับ ด้วย พวงมะลินะครับ เพราะว่าท่านชอบนะครับ ดังที่เห็นในภาพนะครับ เป็นหลวงพ่อทันใจครับผม ครับผมสำหรับถ้าเราแบบขอพรหลวงพ่อทันใจท่านเสร็จแล้ว เราจะออกมาชมวิวหรือว่าถ่ายถ่ายภาพวิว
ใครนายนางเอก
เราก็สามารถเดินมาด้านหลังวัดได้นะครับ เราจะเห็นวิว ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม
ไม่ไหวแล้วพี่ เปิดออกมาแล้วเจอหน้าคนอยู่ข้างนอกก็ไม่ไหว ยังไงก็รีบเดินไปตรงนั้นน่ะข้างหน้าน่ะ นู่น ร้านตรงนู้น เอาไปเอามาไม่ได้กินอะไรเลย ไป ไปดิพอได้ไปถ่ายรูปด้วย
ลูกค้า เอาสองค่ะ
อันนี้เป็นอะไรนะเป็นแหนม เป็นแหนมเป็นไส้อั่ว
ของลูกค้าเป็นห้าเป็นแหนม
มันอยู่นั่น
เปิ้ลกับหมาท่าเดียวกันแต่ลูก แล้วน้อง
กินร้านนี้ไหมร้านไหน
ร้านนี้ก็ได้มั้ง
ร้านไหน
ร้านนี้ไหม อันอันนี้มันอยู่ร้านนี้ปะ ร้านนี้เนี่ย กินร้านนี้ก็ได้เนาะ
เข้าไปแล้วล่ะ
หมดยังคะ อ๋อแต่ข้าวหมูย่างหมู ยะไส้ย่างดีเนาะ